สวยชัดที่รักชีปัง สวยไม่พักผู้ชายทักจนเลย สวัสดีค่ะ ที่เป็นคนสวยทำไมได้อวยเพื่อนสาวให้ชีเป็นดาวประจำแก่งนางฟ้า ชีจอยชีมวนชีมวนสาว ชีเป็นโลตัวแทนหมู่บ้านเมื่อกลองดังอะปังอะปังชีก็เด่นเพื่อนสาวปล่อยทิ้งบอกเคยแพ้ภัยชีส่งสายตา ปานดาราท่านหนึ่ง โอ้ยชีเสิร์ฟอีกแล้วชีเต้นบังบังชีนักเทลงบังอวยยศให้นางสิเพื่อนเลยเพื่อนสาวกระซังต้องมีงามให้งามเติมฟินมาเลย ชีจัดปีแต่ละปีแต่ละเดเอาเสีย สร้างปัญหาชีเสิร์ฟ ชีไม่ได้มาเอามงไม่ต้องงงไม่ต้องกังที่มาเอาตำนานจะไม่จมจะไม่หายจะไม่ตายลอยไปเพราะที่เสิร์ฟไม่เคยพัก ที่จัดหนักตลอดเว เสียงหน้าเวทีหน่อยค่ะ ฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากแอนอรดีด้วยนะคะ ชีเสิร์ฟ ที่เป็นคนสวยไม่ได้อวยเพื่อนสาวให้ชีเป็นดาวประจำแก่งนางฟ้า ชีจอยชีมวนเอาชีมวนสาว ชีเป็นตัวแทนหมู่บ้านเมื่อกลองดังอะปังอะปังชีก็เด่นเพื่อนสาวปล่อยทิ้งบอกเคยแพ้ภัยที่ส่งสายตา ปาน นะคำหนึ่ง โอ้ยชีเสิร์ฟอีกแล้วที่เต้นปับปับที่งานเทโอตะบวยยกให้นางสิเพื่อนเอ้ยเพื่อนสาวก็สร้างต้องอีกให้นะเดินปีนเลสุดยอดเลยที่จัดเต็มในแต่ละมือแต่ละเพลงเอาเซ สร้างตำนานชีเสิร์ฟเบอร์11ไม่ธรรมดา ที่ไม่ได้มางงไม่ต้องงงไม่ต้องเศร้าที่มาเอาต้องตาจะไม่จมจะไม่หายจะไม่ตายอมตะเพราะที่เสิร์ฟไม่เคยพัก ที่จัดหนักตลอดเว เอาอีกแล้วพี่ โอ้ยนะชีเสิร์ฟอีกแล้วที่เต้นปับปับที่งานเพลงโหดตะบวยยกให้นางสิเพื่อนเอ้ยเพื่อนสาวก็สร้างต้องอีกาให้นะเดินปีนนาเล ชีจัดเต็มในแต่ละมือแต่ละเพลงเอาเซ สร้างตำนานชีเสิร์ฟ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
เอ้า เดี๋ยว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  ทำไมรีบจังเลยอะวันเนี้ย
อะไรนะคะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งพี่แอน
พี่ต้องนอนให้มันตรงเวลา เพราะพี่เข้านอนมาหลายวันแล้วเขานอนตั้งแต่หัวค่ำ
เพิ่งเพลงเดียวเองพี่แอนใจเย็นๆนะใจเย็น
ได้ สวัสดีค่ะพี่อรดีแบนแอนอรดีค่ะ สวัสดีทุกๆกำลังใจของพวกเราด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่งานวันเพ็ญเอนจอยณลานกิจกรรมหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลมหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร วันนี้ขอขอบพระคุณสำหรับทีมงานมามันปาร์ตี้นะคะขอบคุณพี่เกษราออแกไนซ์ด้วยแล้วก็ขอบคุณเซ็นทรัลมหาชัยที่นะคะเอื้อเฟื้อสถานที่ในค่ำคืนนี้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกๆท่านเลยเวทีเครื่องเสียงที่มอบความสุขสบายให้แก่พวกเรานะคะ คิดถึงกันไหมคะ
มีไหมเนาะคิดถึงกันไหมเนาะนี่
หนูโชคดีมากเลย ตลอดระยะเวลา4 ปีที่ผ่านมาหนูไม่เคยนอนได้ขนาดนี้เลยค่ะ
อันนี้ครั้งแรก
หลายๆคนอาจจะรู้สึกเอ๊ะไม่มีงานทำยังไงดี
อ่า
นี่เข้าทางนี้เลย
ยิ่งชอบนอนอยู่เนาะ
จบจากคอนเสิร์ตใหญ่ปุ๊บ ด้วยสถานการณ์ในช่วงนี้เขาบอกว่าหยุด3
ครับผม
วันอ่ะ3 วันไม่เป็นไรก็พอดีได้นอนกันพอดีนะคะ พอวันที่3 วันที่3ไม่พอเขาบอกว่าเอาหยุดยาวไปเลยเป็น
เออ
8 วันได้พอดีเมื่อกี้
8 วันเลยฮะโอ้
เป็นวันที่ไม่ได้อยู่ในโซเชียลเลย นะคะเป็นวันที่ได้นอนเต็มอิ่มพักผ่อนเอาแรงแล้วก็พร้อมที่จะสู้ กันต่อเพราะว่านับจากวันนี้ไปก็ยังคงมีงานในทุกๆวันยาวกันไปถึงปี
ครับผม
70 เลยนะคะ
โอ้โห
โอเค
ยาวๆกันไปเลยนะ
เพราะฉะนั้นเราต้องถือโอกาสเก็บเกี่ยวตรงนี้ให้ได้มากๆเลยหนูคิดถึงทุกคนเหมือนกันนะคะขอบคุณที่มาให้กำลังใจด้วยนะคะ วันนี้เดินทางมาพร้อมกับทีมงานพี่ๆนักดนตรีอรดีแบนด์ และก็ผู้ว่าจากเมืองหมอแค
สวัสดีครับ
น ซื้ออย่างต่อ
สวัสดีครับเอา
น้องยูโรพัชรพ
พัชรพล
ล
สวัสดีครับ
ผู้บอจากเมืองขอนแก่นจ้าผู้บอจากอำเภอน้ำพองจ้าฝากตอนพี่น้องไว้น้ำแน่กันแล้วกันนะคะแล้วก็ชุดขาวๆนี้ไม่มีใครเป็นใครเป็นไม่ได้ แอนอรดีค่ะใช่แล้วนะคะ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมาฝากนอกจากความสุขสนานกับพวกเรานะคะขอให้มีความสุขมากๆเช่นเดียวกันค่ะ อ้าว ขอเสียงคนมักมวนเลยจ้า
ฟังเป็นบ่เนาะหมอลำฟังเป็นบ่เนาะสมุทรสาครนี่เนาะ
มีแต่บ้านเฮาได้นี่
แม่นบ่
ละอายบ่สง สันต่อย คน คอย ก็ตามสร้าง เออไอ้นี่เด้อสิขอเป็นแค่กลาง ของขอไอ้ในไฟ ละคนที่ห่างกันบ่ได้ ของมีไหมมาเจ็บหลาย เออ เมื่อ ลังตายเนาะทั้งเป็น ผู้บ่าวฉัน สั่งทำได้ กอดผู้ใด บนเทียงน้อย เอาลูกขึ้นฟ้อนเลยจ้า
หลวดเด้อพี่น้องเด้อ ด้านหน้ายังไงด้านหน้ายังไงเนี่ย
เอาคุณแม่เชิญค่ะ ดูหนังแล้วก็เป็นแบบเราตอนเขาอยู่บนเทียง นาน้อยอ่อนอ่อนสักหน่อยไม่เกรงใจใครก็ทำเลยมาเจ็บกันมาปวดและแสนเห็นเขากับแฟนของเราเยอะเจยจุจีก็อยู่เถียงนาไม่อายนักลามาดินบ้างเลยเขาทำกันอย่างบ่เคยเขาทำกันอย่างบ่เคยน้อยใจจังเลยเจ็บเพราะเถียงนา แน่พี่จ๋าแค่ได้เขามาซะนะอย่ามาแค่นั้นหลับน้อยเห็นบุญละที่น่าเห็นบุญเห็นตั้งแต่คืนอยากยิบเพียงอะไรก็ตั้งใจอยากจะต้องไม่เคยได้ยินคนลงแค่แฟนของน้องขอมีหักไหมนั่งกันเอ้ยเพลงที่น้องลงให้วันเพลงเสียให้น้องบูชาเจ็บอยู่เราเช้าเย็นเสียให้น้องหลงรัก อายก็ไม่มาเห็นเกิดเป็นรักน้องเว้น ก็ไม่เคยว่าหอมเถียงหน้าน้อยนั่งปล่อยเจ็บรักตกจนตรอยอมอายหอม หอมเขาอยู่เถียงน้อยเถียงหน้าน้อยปล่อยเจ็บรักก็เถียงหน้าน้อย อายนั่งต้อยเถียงหน้าน้อยแล้วก็ผมมานั่ง ดังสะดุดต่อตำเมื่อคุณพี่เจ้าจีกับเขา น้องจีบอน้ำตาตกแล้วเป็นตัวเรา ดังแมงเงา ดังน้ำตากลางใจ ยืนร้องไห้กลางโคนใต้ต้นโพธิ์กระดาวข้างดอก บอกคนต้องพรำพรำต้องแล้วก็เอียงพบทน
มาแล้วมาแล้ว
แน่นางเอ๋ยบังเอ๋ยบังต่อบังต่อสิหนีไปบ่มีทางน้องดอกต่อเพราะน้องบ่ตายตัวน้องยังเอาเสียงอหลายเดือนสัญญาเราบูชาวันที่ของน้องเด็กสาวก็บอกช้ำใจไปพบเพื่อนที่ยังนักเคยร่วมเพื่อนและทั้งคอยนางตองนับถึงสองของกายเพียงน้องนับถึงสองของกายเพียงน้องเพียงนะเฮาเอาน้องกับมาและเจ็บหายกับมาและเจ็บหายเจ็บหายและเจ็บหาย ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจค่ะ ที่แก่มาจากขอนแก่นเต๋โอ้ย สีซอสีซอ โอนตีละอีอ่อนอ่อนลมบนสีซอละเมื่อได้ฟังยามใด อ่อนอ่อนละสีซอบาดใจ จากแต่ผู้ใดพันสีซอตามลม อยากเด้อยากมาเห็นหน้าคนเคยขอท่าอยากเห็นหนุ่มตาคม เว่าแค่เสียอาสีซอปากลม เว่าแค่เสียอาสีซอปากลม อยากพออยากชมลำปลือสิเป็นมัว ตา ขอเสียงคนที่หนีสามีมาเที่ยวหน่อยเ
นี่ไงนี่ไง
โอ้โต๊ะนี้ทั้งโต๊ะเลย โอ้คุณแม่ก็หนีมาเหมือนกัน
ไม่เบานะเนี่ย
เดี๋ยวจะพาพี่ๆไปสีซอนะคะ เดี๋ยวเราจะโสดไปด้วยกันสักประมาณ2 ชั่วโมงนะคืนนี้ กลับบ้านไปก็ตัวใครตัวมันนะคะ
นั่นไง
จัดแถว ซ้ายหัน ยกแขนข้างซ้ายขึ้นมา ข้างขวาพร้อมนะคะกำคันซอค่ะ ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน
ไม่กับ
เนี่ยทำบ่อยทำบ่อยเนี่ย
ไม่เหมือนกำคันซอเลยนะ
ฮะ อย่าไปคิดมากสิแล้วแต่ คันซอมันไม่เหมือนกันนะแต่ละที่พร้อมนะคะ คนคอยท่าเขาลงมนเด้อพี่คนคอยท่าเขาลงมนเด้อพี่ก็นั่งก็ดีกันซออายสมาเมื่อยทั้งมาดงยังจะนั่งสั่งมาเป็นคนลงแล้วพวกกันสั่นทองสาวอะไรบ้างก็เป็นกันน้องพี่สาวอะไรบ้างก็เป็นกันน้องพี่สองคุณสองพี่กันซออายบ่ได้หรือแต่อายไม่ใจเป็นหันยายบ่เป็นอะไรพวกกันซออายลงมันใจละอ่อนอีอ่อนเป็นตาอ่อนสอนละอ่อนอีอ่อนอีสับสายไล่หาวแท้พี่ สับสายไล่หาวแท้พี่จะแม่นอายสีหวานดีเทนอ สอเอ้ยอ่อนของมนต์เสียงเจ้าอยากให้เอามาเป็นเจ้าของเทนอ เอาคนสีมาเป็นเผยพ่อ เอาคนสีมาเป็นเผยพ่อ มาไว้อ่อนอ่อนละสีซอ ดอกนอ ขออีกข้างขออีกข้าง โอ้โหพี่เขาทำดี พี่เขาทำอย่างนี้เลยเนี่ย
โอ้โหร่อนเลยทีเดียว นั่นนั่นนั่น
ซ้ายหัน
<laughs> ไปเป็นงั้นน่ะ
เก่งมากเลยอะ
โอ้
ประสบการณ์เยอะมากเลยพี่
ถือว่าเซียนนะฮะเนี่ย
เซียนใช่ไหม
ใช่ฮะ
เสียงซ้อนยามนอนยามนั้นเสียงซ้อนละยามนอนยามนั้นก็เป็นมาว่าเป็นทางอายโอ้เสียงมาเดี๋ยวพี่สีซองทำลงเอามาพี่สีซองทำลงสุขใจเทนอนซอเสียง สองสอง เสียงเสือ
โอ้ยสะออนทาเพิ่นครับ
ขอบคุณมากมากค่ะ ทีนี้เป็นแค่หัวใจอิตาเลีย ตามหา พวกงานก็บ่เห็นยอมทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นนายสอบท้าคนอื่นก็บอกว่าเห็นแล้วพี่ชายก็ให้เจ็บใจหลายแต่เศร้าแต่สายบ่เห็นอายมาบางทีเสียงซอก็อยากตามหาเลี้ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจเธอเองจนมาอยากเสียนายแถมเจ้าเราคันบ่อยากเห็นมันมาพอ มารอให้น้อง อยู่หน้าเวที นัดกันอยู่พาสไลเดอร์นัดกันอยู่พาสไลเดอร์กันเลยมาเจออยู่ข้าง
อะแดงดึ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 
ตกตะลึงอายนี่คู่แล้ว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 ใจไปเอาให้บ่เศร้าเจ็บใจเราเพราะว่าอยู่น้องยืนดูอยู่ข้างนึงดึงตกตะลึงน้องมาอย่างเกินสัญญานัดเจอบ่เห็นอาย บ่เห็นอาย ช่วงแรกกับผลงานเพลงหมอลำกันก่อนค่ะ สนุกสนานไปกับพวกเราอรดีแบนด์นะคะ
รู้สึกว่าสมุทรสาครนี่จะเด้งดีเป็นพิเศษนะเนี่ยวันนี้
ตามหา พวกงานก็บ่เห็นน้องเขาใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้า สาวท้าคนอื่นเขาบอกเขาเห็นแล้วพี่ชายก็เจ็บใจหลายแต่สอบแต่สายบ่เห็นอายมาบ้านที่สินดอกก็ย่างตามหาที่เอาไปทั้งชิงช้าก็ยังแนวหาบ่พอ เจ็บใจเทจนว่ายังเทน้ำตะคงจะรอฟังบ่อยากเห็นมาข้าพออายมารอให้น้องอยู่หน้าเวที นัดกันอยู่พาสไลเดอร์นัดกันอยู่พาสไลเดอร์กันเลยมาเจออยู่ข้างเด่น
อะแดงดึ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 
นั่งด้วยนั่งด้วย ตกตะลึงอายมีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วใจไปเอาให้บ่เศร้าเจ็บใจเราทกมายินผูกน้องยืนดูอยู่ข้างเด่นดึงตกตะลึงน้องมายินเกินสัญญานัดเจอบ่เห็นอาย บ่เห็นอาย ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะคะพี่ๆที่เพิ่งเข้ามาด้วย